พีม เดี๋ยวเราพาไปหาหมอดีกว่า
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวก็หายพิมจะไปทำงาน
สภาพแบบนี้จะไปทำงานยังไงไหว มานี่เลยมา ค่อยๆนั่งนะ กินยานี่ก่อน แล้วค่อยกินข้าวนะคะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมดื้อจังหืม เออ อืม เก่งมาก ทีนี้ก็ไปทำงานได้แล้วใช่ไหม ถึงเวลานอนแล้วค่ะ
อ๋อ
มา มอมนะ